สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะก็จะมานำเสนอเกี่ยวกับระบบบาร์โค้ดของปลายน้ำนะคะ เราไปดูกันได้เลยค่ะ
เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าระบบบาร์โค้ดมีความหมายว่ายังไง เราจะพามารู้จักเกี่ยวกับระบบบาร์โค้ดนะคะ
ค่ะ ระบบบาร์โค้ดนะคะก็คือว่าเป็นหมายเลขประจำตัวสินค้านะคะ สามารถอ่านได้ด้วยเครื่องสแกนเนอร์บาร์โค้ดค่ะ แล้วก็โดยอาศัยหลักของการสะท้อนแสงนะคะ โดยนิยมใช้กับสินค้าอุปโภคบริโภคค่ะ แล้วก็สินค้าสำเร็จรูปต่างๆเลยค่ะ แล้วระบบบาร์โค้ดปลายน้ำเนี่ยนะคะ สามารถนำไปใช้แบบกับอะไรได้บ้างคะ
ระบบบาร์โค้ดนะคะ สามารถนำไปใช้ได้ทั้งการค้าปลีก การค้าย่อยนะคะ เราก็จะยกตัวอย่างเกี่ยวกับการค้าปลีกขนาดใหญ่นะคะ เช่นในห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆนะคะ เช่นแมคโคร โลตัสนะคะ ซึ่งระบบบาร์โค้ดนะคะ จะมีรหัสสินค้าหรือว่ารหัสแท่งนะคะ ที่ช่วยในการคิดเงิน และการเก็บเงินของพนักงานที่ถูกต้อง และมีความรวดเร็วนะคะ จึงสามารถบริการลูกค้าได้อย่างรวดเร็วนะคะ นอกจากนี้นะคะยังไม่ต้องติดป้ายราคาสินค้านะคะ ซึ่งเป็นจำนวนมากบนสินค้านะคะทำให้ลดปริมาณงานและลดปริลดปริมาณเวลา และก็สะดวกต่อการใช้งานและการปรับราคาขายค่ะ และเพื่อนๆรู้ไหมคะ นอกจากระบบบาร์โค้ดจะมีประโยชน์แล้วนะคะ แต่ก็ยังมีจุดที่เป็นปัญหาอยู่นะคะ เช่น ไม่สามารถอ่านค่าบาร์โค้ดได้นะคะ ถ้าบาร์โค้ดเกิดการเปื้อนหรือว่าโดนน้ำนะคะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือว่าเครื่องอ่านบาร์โค้ดนะคะ ไม่สามารถที่จะอ่านแถบบาร์โค้ดได้นะคะ ถ้าแบบว่าเคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วนะคะ ดังนั้นนะคะ หากแถบบาร์โค้ดนะคะ ที่ติดอยู่อยู่บนวัตถุหรือว่าบนตัวสินค้านะคะ เคลื่อนที่ไปด้วยความเร็วค่ะ ก็จะทำให้ค่าความแม่นยำในการอ่านบาร์โค้ดเนี่ยค่ะ ต่ำลงค่ะ
ค่ะ ค่ะ แต่ก็จะมีอีกระบบหนึ่งนะคะ ที่เป็นทางเลือกระหว่างบาร์โค้ดนะคะ ที่สามารถเพิ่มความรวดเร็ว และบรรจุข้อมูลได้มากกว่าระบบบาร์โค้ดนะคะ ก็คือระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี นะคะ เราก็จะพามาดูข้อเปรียบเทียบนะคะ ระบบ อาร์ เอฟ ไอ ดี กับระบบบาร์โค้ดค่ะ
มีความละเอียดสามารถอ่านข้อมูลได้มากกว่า ซึ่งทำให้สามารถแยกความแตกต่างของสินค้าแต่ละชิ้นได้นะคะ และสามารถอ่านข้อมูลพร้อมกันหลาย ๆ แถบได้ค่ะ และสามารถส่งข้อมูลไปยังเครื่องรับ โดยไม่จำเป็นจะต้องไปเจาะที่มุมของสินค้าเลยนะคะ ค่ะ และยังทนทานต่อความเปียกชื้นนะคะ ต่อแรงสั่นสะเทือนและมีความปลอดภัยสูงมากกว่าค่ะ ยากที่จะปลอมแปลงและลอกเลียนแบบได้ค่ะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูหลักการทำงานของระบบบาร์โค้ดของปลายน้ำกันนะคะ ที่เราสามารถพบเจอได้ในชีวิตประจำวันของเราเลยค่ะ เช่นสินค้านะคะที่วางอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะคะ โลตัส แมคโครนะคะ เราก็จะพบเจอได้ในชีวิตประจำวันทั่วไปเลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็จบไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับระบบบาร์โค้ดของปลายน้ำนะคะ กลุ่มเรานะคะ ขอจบการนำเสนอแค่เพียงเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ